สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ งานเสื้อมีเอกลักษณ์มากๆมากๆนะคะ เห็นปุ๊บรู้เลยเป็นงานเสื้อยิงปืนนั่นเองนะคะ มาจากทีมงานของลุ่มน้ำโขง Shooting นั่นเองนะคะ ขอบคุณทีมงานนะคะ เป็นลูกค้าเก่าด้วย แล้วก็ มาจากสมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ งานเสื้อรอบนี้ค่ะมี2สีค่ะ สีแรกคืองานสีเขียวนะคะ สีเขียวแบบนี้เลยค่ะนี่ สีเขียวโจทย์ของลูกค้านะคะ ชัดเจนมาก ขอเขียวเยอะๆหน่อย แล้วก็ขอเขียวโทนที่ไม่สว่างมากนะคะ ขอเป็นโทนมืดๆนิดนึง เป็นโทนเขียวดำนั่นเองนะคะ เราก็จะมีการปรับแก้กันค่ะ หลังจากที่เราวางแบบให้ลูกค้าดู 3D ลูกค้าอยากแก้โทนสี ปรับแก้ได้เลยแจ้งได้นะคะ แจ้งที่แอดมินได้เลย ต่อมานะคะคืออีกสีหนึ่งคืองานสีชมพูนั่นเองค่ะ สีชมพูสีจริงเป็นยังไงบ้าง สีจริงคือสวยสดคมชัดมากๆนะคะ สีชมพูเด่นมากๆอยู่แล้ว รับรองว่าเข้าป่าหาเจอแน่นอนนะคะ สีชมพูเด่นมากแล้วก็สีสดมากนะคะ เดี๋ยวไปดูภาพเพิ่มเติมในรูปภาพใน Facebook ก็ได้นะคะ จะมีทยอยลงอัปเดตไว้นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมให้นะคะสำหรับงานเสื้อลูกค้าสามารถใส่ดีไซน์ใส่โลโก้นะคะ ใส่รายละเอียดของเสื้อนะคะ ได้ทั้งตัวแบบไม่จำกัดเลยค่ะ เหมือนกับชิ้นนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะ เป็นงานคอปกนะคะ คอปกเริ่มเล่นดีไซน์นะคะ คอปกจะเป็นโทนสองสี สีเขียวสวยมาก อันนี้จะเรียกเป็นประมาณว่า เขียวขี้ม้านะคะ แล้วก็ตัดขอบเล็กๆ ออกเขียวแบบเขียวอ่อนเขียวครีมอะค่ะ สีสวยมาก สีคอปกนะคะ สีนี้ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ซึ่งสีนี้สวยมากๆนะคะ ต่อมาคือโลโก้ค่ะ กรมการปกครองนะคะ แล้วก็ สมาคมกีฬา ยิงปืนนะคะ ลุ่มน้ำโขงนั่นเองนะคะ สมาคมกีฬายิงปืนลุ่มน้ำโขงค่ะ ต่อมาก็คือจะเป็นภาพคนนะคะ เป็นภาพของพี่ๆ เรียกชุดไม่ถูก แต่ว่าเห็นปุ๊บนึกถึงสถานการณ์ช่วงนี้ที่ไทยกับกัมพูชาเลยที่เขาจะ ทุ่มเทมาก แล้วก็ มีการฝึกที่ละเอียดแล้วก็เข้มข้นมากๆนะคะ ก็จะเป็นชุดแบบนั้นเลย เป็นชุดของพี่ๆที่มีความสามารถมากๆจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสมาคมยิงปืนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคืองานด้านหลังค่ะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ งานด้านหลังกับแขนเสื้อของงานด้านหน้านะคะ จะเหมือนกันก็คือจะมีลายธงชาติไทยนะคะ เห็นชัดเจนเลยว่าของเราคือประเทศไทยนะคะ ด้านหลังมีรูปอะไรบ้าง มีรูปเหมือนเป็นเฮลิคอปเตอร์นะคะ แล้วก็เหมือนคนเหมือน พี่ๆทหารที่กำลังเดินอยู่ในป่าอะไรเป็นประเภทนั้นเลยค่ะ งานจริงนะคะ งานจริงสวยมาก แล้วก็พอเห็นเสื้อทหารปุ๊บทำให้รู้สึกรักประเทศขึ้นมามากๆเลย มีผลมากๆนะคะ เพราะว่างานเสื้อค่ะ ลูกค้าอยากได้ธีมไหนอยากได้แบบไหนนะคะ สามารถสั่งตามชอบได้ ต่อมานะคะ เป็นงานสีชมพูเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกับงานเสื้อทุกอย่างนะคะ แต่จะต่างกันตรงแค่เรื่องของสีนั่นเองนะคะ ด้านหลังของสีชมพูเป็นยังไงก็จะสวย สวยมากๆเช่นกันเหมือนกับงานสีเขียวนะคะ ไซส์สีชมพูเนี่ยเราหยิบไซส์ 2XL มาตัวเขาจะใหญ่นิดนึง เพื่อให้ดูว่างานจริงนะคะ ที่ลูกค้าได้ก็จะสวยคมแล้วก็ชัดแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คืองานด้านหลังนะคะ จะเหมือนมีคนกระโดดเฮลิคอปเตอร์ลงมา แล้วก็เพื่อปฏิบัติภารกิจอันนี้สวยมากนะคะ เป็นรายละเอียดของเสื้อที่ลูกค้านะคะ ชอบก็สามารถสั่งได้ค่ะ ติดต่อได้นะคะที่ 063-4499282 นะคะ หรือ add ไลน์มาคุยกันที่ @poolsport ก็ได้นะคะ ใส่ตัว at กันนะคะ POOL pool ค่ะ SPORT Sport นะคะ @poolsport นั่นเองหรือโทรมานะคะที่ 063-4499282 ก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณพี่ลูกค้าเก่านะคะ จากสมาคมยิงปืนลุ่มน้ำโขงนะคะ ที่ให้โอกาสทางร้านกลับมาสั่งงานล็อตนี้นะคะ เน้นๆกันอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะส่งให้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ